มาเด้อกินทุเรียนกันเพื่อนๆ <laughs> วันนี้โทรไปสั่งทุเรียนแกะแล้วห้ากิโล สั่งแช่แข็งไว้นะคะ นึกได้ไปเอาทุเรียนแช่แข็งเรามากินดีกว่า นี่ อืม ครึ่งกิโลกว่านะเนี่ย แช่ไว้วันนั้นกินไม่หมดเพื่อนๆ มาเด้อ จริงๆว่าแช่ไว้ก่อนยังไม่กิน เพราะว่าผลไม้ในในสวนเยอะ ทำไมรู้ไหมถึงเอามากิน ไปหาของ คือไปหาของแล้วก็หยิบกล่องทุเรียนนี้ไว้ไปวางไว้ข้างบนตู้แช่แข็ง วางเสร็จแล้วลืม เนาะลืมไว้ทั้งคืน ก็เลยต้องกิน โอ้ย หอมแช่ทุเรียนแช่แข็ง อืม อืม ยังไม่พูดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวดูอันอื่นก่อน ดูอันอื่นก่อนเด้อ เพื่อน วันนั้นมันเยอะไปหรือเปล่า ที่ยายบอกว่ามันไม่ค่อยหวาน อันนี้มันหวานอร่อยมากเลยอะ แฟนยายยังว่าเลยมันไม่ค่อยหวาน อันนั้นอะ อืม หวานอร่อยมากอะ อืม เดี๋ยวเก็บไปให้พี่เหมือนพูนึง วันนั้นมันเยอะไปเปล่า <laughs> อืม นี่แหละเขาเรียกว่า ไม่รู้จักพอเพียง <laughs> นี่แหละ ไม่รู้จักพอเพียง อืม ผลไม้ในสวนเยอะแยะ อยากกินทุเรียน คนไทยก็ผลไม้เมืองไทยเยอะแยะ อยากกินผลไม้นอก <laughs> อืม อยู่เมืองนอกยายก็กิน <coughs> ทุเรียน ปีละครั้ง หรือไม่เกินสองครั้ง ไม่ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ายายไปยายก็จะซื้อ แต่ว่า ถ้าให้ยายสั่งซื้อยายจะไม่สั่งซื้อนะ อืม โอ้ยพึ่งพึ่ง สั่งซื้อไม่เป็น พอเราไปเห็นมันเกิดกิเลส <laughs> อืม อร่อย วันนี้ยายสั่งแช่แข็งแล้วอยู่เมืองไทย บอกว่า เขาขายกิโลห้าร้อยห้าสิบ ยายสั่งเอาสี่กิโล แล้วก็ เอาเป็นลูกไว้สองลูก บอกไม่ต้องลูกใหญ่เนาะ มันเปลือง มันเปลืองที่แช่แข็งนะ อืม อืม อยากกินนะ แต่กินไม่ได้เยอะ รู้สึกว่ามันจะอิ่มแล้ว อืม อืม อิ่มแล้วอ่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องฝืนนะพอ ดับเม็ดออกก่อน กลิ่นแรงมากเลย ทุเรียนแช่แข็งนี่ ทำไมยายถึงรีบกิน โอ้โหนะอยู่ไว้ในตู้เย็นกลิ่นกลิ่นฟุ้งบ้านเลย เดี๋ยวไปให้พี่หมื่นกิน ทำน้ำกะทิทุเรียนให้พี่หมื่นกินมั้ง ข้าวเหนียวทุเรียน ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ บ๊ายบาย จะไปเก็บผลไม้ต่อ <laughs> ฝนจะตกแล้ว